คู่เอกของรายการศึกเพชรยินดีบวกสิงห์มาวินเงินล้านครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับกรรมการวรศักดิ์ภักดีคำกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีเป็นการพบกันระหว่างซุปเปอร์เล็กมรัตนบัณฑิตนักชกจากประโคนชัยบุรีรัมย์นะครับเจอกับพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นักชกจากสมุทรปราการนะครับตอนนี้ซ้อมอยู่ที่นนทบุรีครับค่ายมวยจิตเมืองนนท์ครับ มวยคู่นี้ชกกันมาแล้วสามครั้งนะครับมีชนะเสมอแล้วก็แพ้มาอย่างละครั้งครับ สุดใจปุ่มประโคนนะครับถอดมงคลให้กับซุปเปอร์เล็กมรัตนบัณฑิต ครั้งล่าสุดที่เจอกันมานี่เป็นทางด้านของซุปเปอร์เล็กนะครับเป็นฝ่ายชนะพันพยัคฆ์มาครับ วันนี้มาพิกัดเท่ากันนะครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับ ยกสามปล่อยตัวมานี่พันพยัคฆ์ขยับต่อ ห้าสอง ครับ นี่แหละครับยอดมวยสามพศครับ คนแรกในประวัติศาสตร์วงการมวยครับ และก็ทางด้านของเจ้าซุปเปอร์เล็กก็ฟอร์มร้อนแรงขึ้นมาเกินห้ามใจจริงๆครับ รูปร่างสูงยาวดีทั้งคู่ครับโอ้ยแข้งซ้าย ในครับดูครับไม่ได้ตีง่ายๆครับ ไล่แขน อ่าแข้งขวาครับซุปเปอร์เล็ก แต่ซุปเปอร์เล็กก็เป็นมวยที่มีอาวุธหลากหลายนะครับ ได้ทุกอย่างครับ ไฟล่าสุดของซุปเปอร์เล็กก็เอาชนะแสงมณีอุ้มกระตองเชียงใหม่ยิมมานะครับ ก่อนหน้านั้นชนะพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับ ส่วนพันพยัคฆ์ก็แพ้ซุปเปอร์เล็กแพ้น็อกยกหนึ่งเพชรอู่ทองแล้วก็มาล่าสุดครับชนะคะแนนเพชรอู่ทองเอาขวัญเมือง เป็นนักมวยที่พอแพ้แล้ว ขึ้นชกล้างตา ส่วนใหญ่จะได้รับการชูมือครับ คือแก้แค้นใครจะทำได้หมดนะครับ กรรมการวรศักดิ์แยกออกมา สับต่อครับ ซุปเปอร์เล็กขยับเดินครับเจอแข้งซ้ายของพันพยัคฆ์ ขวาของซุปเปอร์เล็กครับ ขยับถีบซ้ายครับ ดูครับรูปร่างช่วงชกการออกอาวุธ ปฏิภาณไหวพริบ นี่คือยอดมวยเงินแสนนะครับ ไฟนี้นี่พันพยัคฆ์รับแสนห้าครับ ก็ค่าตัวนี่อยู่ใกล้ๆกันแล้วนะครับตอนนี้ ซุปเปอร์เล็กฟอร์มดีขึ้นมาค่าตัวก็ต้องขยับแล้วครับ แข้งขวาเด้งตีเข่าขวาครับซุปเปอร์เล็ก พันพยัคฆ์เนี่ยครับกดแขนไม่ให้ขึ้นคอครับตีเข่าขวามาครับ แล้วก็รวบครับรวบจะยกไม่ลงครับไม่ลงเอาละครับจับได้ตีเข่าขวาเอาจนได้ครับเอาจนได้และก็นี่ครับยอดเยี่ยมครับกรรมการวรศักดิ์ภักดีคำช้อนรับศีรษะได้ทันนะครับ อยู่เหลี่ยมดีแล้วครับดูลักษณะการยืนครับกรรมการมากประสบการณ์ครับ แข้งขวาไม่โดนครับ แข้งซ้ายนี่ก็ก้มหลบได้ครับไม่งั้นคอหลุด โยกเข้าไปครับ ซุปเปอร์เล็กเจอซ้ายของพันพยัคฆ์ ซ้ายครับพันพยัคฆ์โอ้เตะได้มันมากครับ แข้งขวาของซุปเปอร์เล็ก หมดยกครับหมดยก ก็มีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับหมดยกสามขึ้นยกสี่นี้พันพยัคฆ์ต่อ สิบสองหนึ่ง นะครับโอ้โห แม่ ในสายตาซีนมวยครับมองอะไรขนาดนั้นครับมองทะลุขนาดนั้นเลยแหละครับ พันพยัคฆ์ต่อ สิบสองหนึ่ง นะครับมวยเพิ่งผ่านไปสามยก มีอัดฉีดทางด้านของซุปเปอร์เล็ก ห้าแสน บาทนะครับ รวบเอวแล้วก็ตี ดูครับ เดินครับ แข้งขวาหมัดซ้ายของพันพยัคฆ์ ตีเข่าขวามาครับซุปเปอร์เล็กในนี่แม่ไฟที่แล้วนี่ตีได้นะครับ แล้วก็ชนะมาได้ก็เพราะเข่าเนี่ยครับ ไฟนี้ยังตีไม่ได้เลยนะครับกรรมการเตือนเล็กๆนะครับเป็นทางด้านของพันพยัคฆ์ แข้งขวา ตีเข่าขวาครับซุปเปอร์เล็ก ตีเข่าขวาครับพันพยัคฆ์ผลักออกแข้งซ้าย สลับแทงซ้ายครับ ซุปเปอร์เล็กตีโต้เจอเข่าซ้ายของพันพยัคฆ์ ล็อกมาตีเข่าขวาครับล็อกได้แต่ว่าโดนรวบครับโดนรวบแล้วอุ้มทิ้งครับ อืมยังตีได้ไม่ถนัดถนีเลยนะครับยังเดินต่อครับซุปเปอร์เล็กขวาไปซ้ายคืนเสียบซ้ายอ่านะครับเจอขวางตีซ้ายครับแล้วก็เกี่ยวไว้ครับเกี่ยวขาซุปเปอร์เล็กไว้ แม่ทำอะไรไม่ถนัดครับ ตีเข่าขวามาครับซุปเปอร์เล็กเอาเสียบขวาครับ เสียบขวาครับเอาละครับเริ่มมาครับ เริ่มบิวขึ้นมาครับแข้งขวาเจอซ้ายของพันพยัคฆ์ ตีขวามา เสียบขวาไปครับ กดแข็งกระทุ้งขวาครับ อืมแต่ก็ไม่ต่อเนื่องอะครับซุปเปอร์เล็กครับโอ้โหพันพยัคฆ์วันนี้ ไล่แขนไล่ขาไว้ดีมากครับ ซุปเปอร์เล็กเดินลุยต่อครับเจอแข้งซ้ายของพันพยัคฆ์ ซ้ายไปเสียบขวามาครับเจอเข่าขวา ดูครับมีเหลี่ยมมาช่วยอีกโอ้โห จังหวะนี้พอเหมาะพอเจาะทุกอย่างครับ อืมมั่นใจแล้วครับแบบนี้ ห้าแสนก็อยากได้แล้วครับซุปเปอร์เล็ก เงินอัดฉีดสูงนะครับห้าแสนบาทนี่ไม่น้อยนะครับครึ่งล้านนะครับ ถีบขวาไว้ พันพยัคฆ์ ซุปเปอร์เล็กตีเข่าขวาครับ ตีเข่าซ้าย ตีเข่าซ้ายครับยกขวาบัง ตีขวาครับเสียงเชียร์ก็ยังมีอยู่ครับ เสียงเชียร์ยังมีอยู่ฮะ เดินครับ เสียบขวาไป ตีซ้าย เอาซ้ายแล้วก็พยายามจะเกี่ยวขาไปครับ แม่หมดยกที่สี่ครับ โอ้ทำอะไรได้ไม่ถนัดถนีเลยนะครับ พันพยัคฆ์ประมาณ ยี่สิบห้าหนึ่ง ครับ เป็นต่อนะครับในยกสุดท้ายแล้วก็มีอัดฉีดซุปเปอร์เล็ก ก้อนใหญ่ห้าแสนบาทนะครับไม่รวมทองครับ จ้วงหมัดไปก่อนแล้วก็ไปปล้ำรัดตีเข่าครับ แม่พอไปตีเข่านี่มัน มันจะตามลำบากสิครับ ต้องมีศอกมีหมัดแล้วครับ แข้งซ้ายอืมครับฮุกซ้ายอย่างลักษณะแบบนี้ ฟันศอกขวาฟันศอกซ้ายครับต้องมาอย่างนี้ครับ ยอดเก็บได้สองล้านเศษเศษนะครับ สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยบาทครับ แข้งซ้ายครับพันพยัคฆ์ เอาละครับขวางแล้วตีเข่า ตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาครับตีเข่าขวาครับ เอาละครับได้เฮแล้วครับอืมครับโอ้โหขยมใหญ่เลยครับ เอาละครับได้เฮครับถือว่าได้เฮครับ โอ้จากนั้นก็ ท้อๆไปเองครับ หมดยกสุดท้ายครับ ก็วัยใกล้เคียงกันนะครับถือว่าเป็นเด็กหนุ่มอนาคตไกลครับ ซุปเปอร์เล็กก็ไปยกมือ ขอบคุณนะครับขอโทษ กองเชียร์ของพันพยัคฆ์แล้วก็กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำครับ รวบรวมคะแนนจูงมือไปที่พันพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์นะครับขาดลอยเลยนะครับไฟนี้ สี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ด สามเสียงจากณรงค์รวมจิตจิรวัฒน์อินเอี่ยมแล้วก็ไพฑูรย์กลบกลางครับ เต็มที่แล้วนะครับวันนี้ซุปเปอร์เล็กแต่ว่าเหลี่ยมเชิงเนี่ยสู้ทางด้านของพันพยัคฆ์ไม่ได้ โอ้โหไฟต่อใจเจอใครดีครับ ผลการแข่งขัน